พบกับเราเช่นเคยครับ Hope Channel นะฮะ วันนี้จะมาอัปเดตของเรื่องมาตรา สามสิบสาม เรารักกันนะฮะ เตรียมเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะฮะ เงิน สี่พัน บาทครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับ เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินเยียวยา สี่พัน บาท เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม หกสี่ นะครับ พร้อมย้ำคุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์ โครงการม สามสิบสาม เรารักกันนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยา แบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ คาดว่าจะมีผู้เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คน โดยรัฐบาลจะจ่ายเยียวยารายละ สี่พัน บาท ใช้วงเงินทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ ในที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบโครงการม สามสิบสาม เรารักกันแล้วนะครับ โดยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม โดยต้องมีคุณสมบัตินะฮะ และดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้นะฮะ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์โครงการม สามสิบสาม เรารักกันนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนะฮะ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสาม นะครับ เอ่อ สำหรับการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนา นะฮะ หกสี่ โดยธนาคารจะคัดกรองข้อมูลวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคมครับ จากนั้นยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ครับ ทั้งนี้นะฮะ เริ่มโอนเงินผ่านเป๋าตังทุกๆวันจันทร์นะฮะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันที่ ห้า และ สิบสอง เมษายนนะฮะ ครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ จนครบ สี่พัน บาท ครับ และเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการนะครับกับทางร้านค้าใต้โครงการเราชนะ ได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะฮะ เอ่อ อย่างไรก็ตามนะฮะ การขอทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะฮะ จะสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคม หกสี่ นะฮะ จากนั้นธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลนะฮะ รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง และแจ้งยืนยัน การได้รับสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง วันที่ สี่ เมษายน หกสี่ นะครับ จากนั้นนะฮะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ จะต้องกดใช้งานนะฮะ และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ นะครับ รับโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ สองพัน บาทนะฮะ ในวันที่ ห้า และ สิบสอง เมษายน หกสี่ นะครับ และเริ่มใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง จ่ายเงินสำหรับการซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายในโครงการเราชนะ ได้ตั้งแต่ที่ ห้า เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะฮะ จากไทยรัฐออนไลน์นะครับ เอ่อ สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะพยายาม นำข้อมูลและข่าวสารสาระดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.